ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเราก็มี Discord แล้วนะครับ สามารถมาร่วมคุยและร่วมสนุกได้ในช่อง Discord tccraft tv เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ <coughs> เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านะครับ วันนี้อยู่กับเอ่อ ช่วง ทำคลิปไม่ทันนะ <laughs> ต้องต้องมีช่วงนะ อ่าเนื่องจากว่า อู้อ่า <laughs> อู้ทำคลิปไม่ทันแล้ว ต้องลงวันจันทร์ด้วยแม่สุดยอดไปเลย ก็เลยไปซื้อมาเผ็ด รอบนี้เป็นคูณสองไม่ใช่คูณสามเพราะคูณสามไม่ไหว เผ็ดเกิน แต่ว่ารอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วหน่อยตรงที่ว่ารอบนี้อาจจะเป็น ASMR กับเสียงการซูดมากๆของผมเอง นะ วันนี้อยู่มืดๆนิดนึงนะเพราะว่าข้างนอกฝนตก โอเค เดี๋ยวมึงจะบังไหมเนี่ย บังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมจำมาเถอะ โอเค เดี๋ยว ขอคำเล็ก ไม่ไม่เอาคำเล็กๆคำใหญ่ๆไปเลย รู้ซึ้งถึงรสชาติ รสชาติซึมเข้าสู่เส้นเข้าสู่ลิ้นและเข้าสู่กระเพาะรู้ซึ้งถึงพระธรรม ก่อนนั้นก็ม้วนมันก่อน ก็แป๊บนึงนะตอนนี้ถือไมค์อยู่ หนีไว้ก็แล้วกัน แล้วหนีไว้ยังไงวะอ๋ออย่างงี้อย่างงี้ อ่า โอเค มา เริ่มพิธีกรรมกันได้เลย ก่อนนั้นก็หลุดว้าเนี่ย ไม่มีคลิปจะทำแล้วจริงๆนะ ต้องเอา ASMR มาทำแทนแล้วทำง่ายเลย แทบไม่ต้องตัดต่อเลย ไอ้ทำคลิปมันไม่ยากแต่ไอ้ยากอ่ะคือคิดคอนเทนต์อ่าว่าเราจะทำอะไรในคลิปนี้อ่า แต่ละคลิปนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยจะออกด้วย เอาเถอะช่างมันเถอะมา พร้อมละ <coughs> คำแรกโฟกัสสิ อ่า เอากันละไปกันเลย อ่าเมื่อกี้ยังไม่สุดมันต้องซูด อ่า <coughs> ยุ่งยากการหามุมกล้องยังเลย ว้าวคูณสองดีๆอย่างเลยไม่ได้กินมาม่าเผ็ดเกือบเดือน มา โอเค อ่าสุดยอด รอบนี้เสียงน่าจะดีขึ้นด้วยเพราะเป็นเสียงจากไมค์ ถ้าต่อเข้าปากได้ต่อไปแล้ว โอเคนะ รอบนี้ผมจะเงียบแล้วจะนั่งซูดนั่งกินอย่างนี้แหละ ก็หันมุมกล้องนิดนึง โอเค โอ้ยยิงกินน้ำยิงเผ็ดโอ้ย หูเริ่มอือแล้ว โคดาวโคดาวโคดาว โอเค แต่คลิปนี้ก็ขอเป็นเพียงเท่านี้ ถ้าจะมานั่งกินให้หมดมันก็กระไรอยู่ คูณสองก็เผ็ดเหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าคูณสาม ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อย เพราะว่า โรงเรียนประกาศให้ไปทุกวันแล้ว สำหรับผมเต้ากับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ในครั้งนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย
Major, I've spotted two enemy soldiers.
They're probably K G B troops sent to guard Sokolov.
A K forty-sevens and grenades.